สวัสดีครับ วันนี้มาดู ทั่งจิ๋ว CRAFIX ประมูลได้มาจาก เว็บ chilindo ครับ เปิดกล่องออกมา อันนี้คือตัวทั่งด้านบนครับ ผิวจะเรียบ ดีมากครับ แล้วก็ด้านใต้ก็ เรียบดีครับ ด้าน ด้านซ้าย ด้านขวา โอเคครับ อันนี้คือด้านข้างครับไอ้ด้านท้ายครับ ด้านท้าย ด้านหน้า การใช้งานก็ใช้ เป็น ที่รองเวลา ตีอะไรหรือ ทุบอะไร แบบงานเบาๆครับ พวกถ้าใช้ค้อนก็ต้องค้อนหัวเล็กๆเบาๆ หรือจะเอา มาไว้ ตั้งโชว์ก็ได้ครับ บางคนเห็นเอาไว้ทำเป็น ตั้งโชว์ได้ แล้วก็ เอาไว้ทำที่ทับกระดาษได้ครับ ขนาดไม่ใหญ่ครับ ประมาณเกือบเกือบคืบหนึ่งความยาว ความสูง ประมาณไม่ถึงสามข้อ ประมาณสามข้อนิ้วชี้ครับ ความกว้าง สองข้อนิ้วกว่าๆครับ ประมาณสองข้อนิ้วหน่อยๆ น้ำหนัก หนึ่งกิโลกับสาม ขีดครึ่งครับ หรือสามปอนด์ครับ ส่วน อันนี้ผมจะ เจียตะเข็บออกให้หมด ตะไบแต่งแล้วก็ลอกสีออกทำเป็นให้เป็นสีสนิมแล้วก็ลง พ่นเคลียร์ทับครับ ไว้ทำเสร็จจะมา ลงรีวิวให้ดูครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ